โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อันโก Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็คือ เซิร์ฟของผมอ่ะมันเพิ่งอัปเดตอ่ะ มันเป็นเซิร์ฟต้นแต่ว่าอัปเดตทีหลังเขาเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา พาเพื่อนๆชมนะครับว่าหลังอัปเดตมีอะไรบ้างเนาะ แล้วสายฟรีอย่างเราจะอยู่ได้หรือเปล่า จะสู้ใครไหวไหมนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ หลังอัปเดต ปกติเขาจะแจกเพชรนะ หยกอะ 3,000 กว่าๆ แต่ว่า ในกล่องข้อความมันหมดแหละ ที่แรกผมจัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า เซิร์ฟมันแบบเหมือนมันเน่าๆ เออๆไงไม่รู้นะ มันไม่เสถียรสักที ก็พอวันนี้มันเสถียรเราก็เลยมาอัดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายฟรีเหมือนเดิมเนาะ หยกประมาณ 3,000 แล้วก็พวกตั๋ว อารีนาเนี่ย เดี๋ยวผมพาชมนะ นี่เมื่อวานก็ได้กล่องนี้มานะครับ กล่องอัพอุปกรณ์เนาะ นี่ไง ตั๋ว พวกตีทั้งหลายแหละ มีชิงแชมป์โลก อันนี้ดีนะ แจกชิงแชมป์โลก ปกติผมไม่ค่อยซื้อ แต่ว่าการแจกครั้งนี้ดีมากเลย จะทำให้เรา ขึ้นราชันได้ไวขึ้น อันนี้เคมปจิ ก็ดีนะครับ เอาไว้ตี ตัวอารีนาก็ดีเหมือนกัน เอาไว้ตี ช่วงนี้การแข่งขันน่าจะเยอะ น่าดูเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมนะ ป้ายศึก ไหนดูซิ นี่ พอหลังจากรวมแล้วอ่ะ เราจะได้รับ ไอ้พวกนี้เลยนะ ของฟรีจาก เพื่อนๆที่เขาเติมไอ้แพ็คนี้กันนะ เราก็ได้รับอานิสงส์จากเขาด้วย ตอนแรกผมเซิร์ฟผมมันเติมแค่ 20 คนใช่ไหม รับได้ถึงแค่นี้ พอรวมกันแล้วเขานับเหมารวมหมดเลย งั้นเราก็กดรับไปเลยแล้วกันนะ 500 1,000 1,400 โอ้ 1,400 แจมๆ และอีก 9 คนเนาะ เราก็จะได้เศษแดงอีก 2 อ๋อ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค แล้วก็อันดับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 16 นะ เมื่อตอนแรกเราอันดับ 1 เนาะ ตอนที่ยังไม่รวม อันนี้ก็อันดับที่ 16 เพิ่ม 6 มาข้างหลังนะครับ very good นี่ ที่ 1 เรา อันดับ 2 อันดับ 3 โอ้ มีแต่กรอบแดงทั้งนั้นเลย คน แล้วก็นี่นะ หยก ได้อีกแล้ว โอ้ หยกเน้นๆเลยทุกคน หยกเน้นๆ มีอีกเปล่า หมดแล้ว ก็หลังจบคลิปเราจะมีหยกเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็ลองดูได้นะ โอเค รู้สึกเหมือนเป็นช่วงกอบโกยนะทุกคน กอบโกยหยก รับอานิสงส์มาจากเพื่อนร่วมเซิร์ฟ โอเค สุดท้าย เรื่องของ ตัวเทศกาลเหมือนว่าจะไม่มีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าปกติแล้วเดือนพฤษภาคมอ่ะของทุกปีอ่ะมันจะต้องมีหลุดตัวเทศกาลมาบ้างนะ แต่ปีนี้เงียบๆนะทุกคน ผมว่ามีแนวโน้มอาจจะไม่มี อาจจะแบบ อีกทีก็คือ นู่นแหละ ซัมเมอร์ อาจจะเป็นแบบคีราซัมเมอร์มาเลยก็อีกนานนะเป็นเดือนนะ เดือนกว่า 2 เดือนได้ละมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ดองหยกไปเนาะ ระหว่างนี้มันก็จะมีพวกตู้อาวุธก็ ที่แรกวางแผนไว้ว่าจะปลุกหนอนเด็ก ทำสัก5ดาวปลุก แต่ว่า ก็รอดูไปก่อน เหมือนมันจะมีรีรันอยู่2รอบนะ หนอนเด็ก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ดูอันดับแล้ว อันนี้อันดับ16เนาะ ด่านไม่มีอะไร หน่วยผมอยู่ที่3นะทุกคน ก็ผมไม่ได้เตะใครออกเลย คนที่อยู่ ดั้งเดิม ประมาณนี้ แล้วก็นี่เคมปจิทุกคน ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่7นะครับ ในนี้ล่ะ อันนี้ก็อันดับ7นะครับ อ๋อ เราแซงสตาร์ค เราแซงสตาร์คด้วย โอเค ไหนดูประวัติสิ อ๋อ ก็มีคนตีเราบ้างนะทุกคนนี่ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าคนเก่งในเซิร์ฟเรามันค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วน arena ก็ เหมือนเดิมครับ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง ประมาณนี้ ดูอันดับสิ โอเค แต่ก็ยังรู้สึกว่าคึกคืนดีนะทุกคน ตัว arena ผมว่าจะตีบ้างนะ วันละ10เป็นบางวัน อย่างน้อยเราต้องเก็บ สำรองไว้สัก 35 ใบเผื่อมีกิจกรรมตี arena แล้ว พวกตู้แดงอะไรเงี้ยที่มันให้ตี arena เนาะ มันถ้าสมมติเราใช้หมดเนี่ยพอกิจกรรมมาเราต้องซื้อทีเดียวตู้ม5ใบมันใช้ประมาณ 360ป่ะ เออใช่ 360 ทุกคน จะได้ประหยัดด้วยเนาะโอเค เดี๋ยว ผมพาชมสักเกมหนึ่งแล้วกัน เอาเกมที่แบบว่า ไม่นาน โอเค คนนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าบางคนนี่คือแบบว่ามัน ทีมถึกมันชนกันมันก็นานอะผม เลือกเอาทีมที่แบบจบรวดเร็วแล้วกันเนาะ เผื่อแบบคนดูเบื่อแบบโอ้โหกว่าจะจบดูจนแก่ อ๋อ สตาร์ก็มาจากเซิร์ฟ 74 นะครับ ผม ก็ดูจาก ชื่อ ดูจากเลขหลังชื่อเนาะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดีกว่า มันดูแบบว่าไม่เท่อะ มันดูยังไงไม่รู้นะ แปลกๆ โอเค เหมือนทีมเขาทีม speed เขาจะเน้นตัว damage อย่างเดียวเลยนะทุกคนตัว buff มีแค่เหนียวปะ buff จาก passive อะหลัง ulti แล้วอะ โอเคครับ มาซึโตะล้างไปก่อน ตัวนี้ก็ยังถือว่า support ได้ดีอยู่นะทุกคน ก็ทีมตั้งรับมีไว้ก็ดีนะ ปลุกไว้ไม่เสียหาย ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่ใน arena นะ จริงๆปัจจุบันตัวมันเยอะมากๆนะทุกคนแบบ มันแล้วแต่แผนเนาะ มันไม่ค่อย fix โอเค แรงอยู่นะนั่น ป้าไปสาดน้ำ ผมว่าถ้า เปลี่ยนจาก ไอเซนเป็นซุยฟงคือ น่าจะจบได้ น่าจะจบตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เพราะว่าติดเลือดไหลเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เรา ตั้งไว้กันจากหลายๆคน ซึ่งใครก็ไม่รู้จะมาตีเรานะ คือ อย่างเช่นทีมนี้เราตั้งไว้ก็ ต้องมีคนมาแก้ทีมนี้ได้แน่นอนทุกคน ทีม speed คนที่มีอาชูล่า speed นำ พลังรวมอะไรต่างๆเยอะกว่าผมอะ่ะ คือแบบชนะผมได้ไม่ยากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ปกติของเกมนะครับ แบบว่า enjoy ครับ enjoy ชิลๆไป โอเคครับ ก็จบแล้ว นี่ ไหนดูทีมตั้งรับของแต่ละคนสิ โอ้ อันนี้ทีมเขา 6 ดาวทั้งนั้นเลย คนนี้ล่ะ โอ้ คนนี้ออกแนว speed นะ เพราะว่าเขามั่นใจว่า speed เขานำก็จัด speed เลย ใครไปตีเขาก็ร่วงหมดนะ วันนี้ก็เหมือนกันนะ โอ้ แต่ละคนไม่ธรรมดา โอ้เมอาชูล่าทั้งนั้นเลย โอ้โห คนนี้ น่าจะอินโดนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเป็นสายฟรีด้วยหรือเปล่า โอเค เดี๋ยว ผมเปลี่ยนชื่อเลยแล้วกัน เปลี่ยนชื่อก็ใช้ 50 ยกเนาะ ตั้งชื่อก่อน ซูฟูนะ นี่ เหมือนเดิม โอเคเรียบร้อย ไม่มีเลข 76 แล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ รีวิวอัปเดตรวมเซิร์ฟเนาะ สายฟรีก็ยังถือว่าพออยู่ได้อยู่ครับ ก็ยัง สู้ได้บางคน บางคนก็ต้องแก้ทาง สักนิดนึงเนาะ บางคนแล้วก็แพ้ไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เกมแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติไม่ซีเรียสครับ enjoy ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ